ก็จะเป็นมุมที่เห็นยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ จะแบบมีพวกเชอร์รี่ของเล่นเด็กๆด้วยนะคะ น่ารักมาก มันหนาวอ่ะ มันยังหนาวอยู่เลย ก็จะเป็นแบบว่าที่จอดเรือยอชต์ของคนรวย BOUDIN ว้าว ที่แบบว่าเป็นต้นตำรับเลย แล้วนี่ก็เป็นช็อกโกแลตจริงๆเลยนะคะ ถนนที่แบบคดเคี้ยวนะคะ แบบว่า original เลย try this original อีกเช่นกันนะคะ ก็จะแบบทำนั่งทำให้คุณเลย เมื่อก่อนจะแบบฮิตมาก Painted Lady สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่ Pier Number Seven นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์นะคะ ที่เราจะต้องมา เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินไปถึงสุดท่าเรือ แล้วเราก็จะมองเข้ามาเห็นเป็นแบบว่าเป็นตึกอยู่ข้างในนะคะ นี่ก็เป็นแบบว่าภาพบรรยากาศ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ว่าเขาก็จะแบบครึ้มๆอย่างนี้ตลอด ข้างหลังก็จะ เป็นบ้านนะคะ ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ บ้านปลูกอยู่บนฮิลนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมนะคะ ที่ ชอบมาทำกันก็คือ fishing นะคะ ตกปลานั่นเอง ว้าว สะพานที่เราเห็นข้างหน้าก็คือสะพาน Bay Bridge นั่นเอง นี่เลย เราจะเดินมาสุดที่ท่าเรือ ซึ่งเราก็มาถึงแล้ว เราก็จะมองเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นมุมที่เห็น ตึก ใหญ่ๆอย่างนี้ ล้อมรอบนะคะ ก็สวยไปอีกแบบ ตอนนี้นะคะ มิวก็ได้มาอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราต้องมา ที่สำคัญมากนั่นก็คือนี่นั่นเองนะคะ Pier สามสิบเก้า ซึ่งอยู่ข้างหลังมิวนี่เอง ที่นี่นะคะก็จะแบบว่าหลายๆคนนักท่องเที่ยวก็จะมากัน เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็น pier เป็นท่าเรือที่แบบคนเยอะนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า shopping center ด้วย ก็เขามากันนะคะ เราก็เลยต้องมาค่ะ ยังไงคะ ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะแบบ มีร้านค้า แล้วก็ที่สำคัญคือเขามาดูแมวน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็น coffee shop นะคะ นี่ก็เป็นร้านคุกกี้นะคะของที่นี่แบรนด์อเมริกัน แล้วส่วนอันนี้นะคะ คุกกี้ก็คือ Missus Fields นะคะ ส่วนอันนี้ Dreyer นะคะ ก็เป็นร้านไอศครีม ของที่อเมริกาเหมือนกันนะคะ ว้าว ว้ายผลไม้อีกแล้ว ชอบ ก็ตอนนี้ก็เป็นซัมเมอร์นะคะ ก็จะแบบมีพวกเชอร์รี่ เชอร์รี่ทองแล้วก็เชอร์รี่ธรรมดานะคะโอ้น่ากินมากเลย ว้าว นี่ก็เป็นร้านช็อกโกแลตอีกร้านหนึ่งนะคะ Homemade ช็อกโกแลต ที่นี่ก็จะมีขายแบบว่าจิวเวลรี่ด้วย แล้วก็จะมีแบบมุกด้วย เพราะว่า เป็นแบบว่า ทะเล อันนี้น่าสนใจนะคะ Hot Lick ก็จะเป็นรวมขายของทุกอย่างที่เป็นเผ็ดๆนะคะ พวก spice เครื่องปรุงต่างๆ ก็นี่ก็เลยทำให้ที่ Pier สามสิบเก้า คนเยอะ เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบบนี้นี่เองนะคะ นอกจากจะมี ช้อปปิ้งพลาซ่าแล้วนะ ก็ยังมีของเล่นเด็กๆด้วยนะคะ โอ้โห เหมือนแบบเป็นสวนสนุก ว้าว คือมีอะไรที่แบบหลอกล่อเยอะมากๆเลยอะ นั่นก็คือ Alcatraz นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเกาะที่เมื่อก่อนเป็นคุกนะคะ แล้วก็สามารถนั่งเรือข้ามไปได้ โอ้ทางนั่นก็คือ Golden Gate แต่ว่า ตอนนี้มันแบบว่า foggy มากๆ มองอะไรไม่เห็นเลย ว้าว lovely น่ารักมาก <laughs> นี่เราก็มาจุดไฮไลท์นะคะ Pier สามสิบเก้า เรามาดูน้องแมวน้ำสิงโตทะเลกัน แต่ว่าวันนี้เขามีน้อยนะคะ เพราะว่าเขา มันหนาวอ่ะ มันยังหนาวอยู่เลย ก็นี่ก็จะเป็น ที่จอดเรือยอชต์อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่รองลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นแบบว่าที่จอดเรือยอชต์ของคนรวย มันก็เหมือนที่อังกฤษก็จะมีประมาณนี้ ที่ San Fransico นี่เขาดัง เพราะว่าเขาเมื่อก่อนมันเป็นท่าเรือค่ะ คนเขาแบบทำมาค้าขายอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเมืองท่าที่แบบมีความเจริญ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง Fishermanwharf นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าโซน ที่เป็นติดกับทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ถัดมาต่อจาก Pier ไนน์ Pier สามสิบเก้านะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็เจอร้าน BOUDIN ซึ่งก็เป็นร้านที่แบบว่ามีหลายสาขานะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของโรงงานนะคะ ของขนมปัง BOUDIN นะคะ ที่บอกว่าเป็นจะเป็น sourdough ก็คือเปรี้ยวๆ ใหญ่มากนะคะ ที่นี่ก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย ปกติที่บ้านเราก็จะแบบดูใช้มือทำเนาะอันนี้นี่แบบ เออเป็น เป็นโรงงานเลย อันนี้ที่เราเห็นน่ะ แต่ตอนนี้แป้งมันหมดแล้วจริงๆตะกี้ก็คือเป็นแป้งไหลลงมานะคะ เหมือนเป็นเครื่องตีแป้งอย่างเงี้ย โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ในร้าน BOUDIN นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนของเบเกอรี่นะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่ขนมปังก็จะเป็น sourdough ก็คือแบบขนมปังเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย นี่ ดูอันนี้ดีกว่าน่ารักเชียว โอ้ ขนมปังนะคะ BOUDIN ระหว่างทางก็จะมีขายของไป ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะแบบอารมณ์แบบชาวเม็กซิกันอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอยู่ติดกัน นี่ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะคะ นี่ก็เป็นมุมข้างบนนะคะ ของตัว Fishermanwharf ฤดูร้อนนะคะ เขาก็จะออกมานั่งกินอาหารกันแบบนี้แหละค่ะ วิวที่นี่สวยมากๆเลย ก็จากเมื่อกี้นะคะ Fishermanwharf เราก็เดินต่อมาอีกนิดนึง จริงๆมันก็เดินด้วยกันหมดได้เลยนะคะ
Internment camps, yeah.
I went to the Japanese American Museum before and then the grandmother.
นี่ก็เป็นร้านแบบว่า Fish and Chip นะคะ ClamChowder นะคะ มันก็เป็นขนมปัง แล้วก็แบบเป็นซุปซุปหอย อันนี้ก็เป็น Fish and Chip นะคะ
The other one that I
เราคาดการณ์ว่าคนขายมาจากอังกฤษ อันนี้เป็น squid
Calamari. Yeah.
calamari
What is a fried octopus or squid?
อันนี้ก็เป็นกุ้ง
Right. Squid.
ว้าว Enjoy your meal เอ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอีกหนึ่งที่ที่แบบว่า ต้องมานะคะนั่นก็คือ Ghirardelli มันก็เป็นแบบร้านขายไอศครีมแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะแบบแบบว่าต้นตำรับเลย ว้าว นี่เขามีรถหมีให้เช่านะ น่ารักมาก อันนี้เป็นตู้ที่เขาไว้ใส่แบบ magazine ที่แจกฟรีนะคะ ไปะเราขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง ใหญ่มากๆ ใหญ่มากเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นร้าน ช็อกโกแลตที่แบบว่าเป็นต้นตำรับเลย สุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้ว แล้วนี่ก็เป็นช็อกโกแลตจริงๆเลยนะคะ เป็นเครื่องทำช็อกโกแลต ว้าว สุดยอด นี้เขาก็กำลังทำโคนนะคะ ที่ร้านก็คนเยอะมากนะคะ ก็แบบเป็นร้านต้นตำรับ ไอศครีมก็แบบประมาณนี้ หลักๆเขาก็จะกินเป็นไอศครีมวานิลา แล้วก็เป็นเป็นช็อกโกแลต fudge ราดข้างบนนะคะ ส่วนของช็อกโกแลต นี่ก็เป็นไอศครีมสกู๊ปหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ อันนี้เป็น Rocky Road อันนี้เป็นมิลเชค แล้วก็นี่นะคะ เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็นไอศครีมวานิลานะคะ แล้วก็แบบว่า โอ้ท็อปปิ้ง แล้วก็แบบเป็นคาราเมลช็อกโกแลตเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ LombardStreet นะคะ ซึ่งเป็นถนนที่แบบ สุดยอดมากคดโค้งมากๆ เราแบบต้องรอเข้าคิวเลยนะ เพื่อที่จะมา ลงเลยนะคะ ก็คือเป็นถนนที่แบบคดเคี้ยวนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่กันแบบนี้อ่ะ แบบสุดยอดมากๆเลยที่นี่ ที่เรามาซานฟราน sanfransico แล้วไม่มาไม่ได้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ร้าน Swensen's นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นแบบว่า original เลย อ่าได้ข่าวว่ามันมีสาขาเดียวของอเมริกานะคะ แล้วก็นอกนั้นจะไปอยู่เมืองไทยหมดแล้ว นี่ก็ตื่นเต้นมากก็อยู่ตรงแถวแถว LombardStreet เนี่ยแหละค่ะ ร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ร้านเป็นยังไงเออมีแค่นี้เอง ก็จะมีแบบว่าไอศกรีมรสชาติอะไรบ้างแค่นี้เองนะ Yeah, you're gonna try this. Cookie and cream is the um เป็นอันที่แบบว่า popular ที่สุดที่นี่นะคะ อืม ไม่หวาน ไม่หวานเลย โอเค อร่อยค่ะ นี่ก็คือร้าน Swensen's สาขาแรกของเรา เย้ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่อีกที่หนึ่งอยู่ที่ PowellStreet นะคะ เป็นที่ที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็คือนี่นั่นเองนะคะ ร้าน levi's นะคะ ซึ่งร้าน levi's ที่นี่ก็เป็น original อีกเช่นกันนะคะ เราก็จะมาตามเก็บอะไรที่แบบว่าเป็นต้นตำรับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ก็ที่นี่นะก็จะแบบแบบเป็น tailor made เป็น custom made นะคะ ถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่เป็นพิเศษเนี่ยเขาก็จะแบบทำนั่งทำให้คุณเลย ก็จะเป็นแบบของเราเป็นกระดุมก็ได้สีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นแถบข้างหลังก็สามารถเลือกได้แบบนี้ เห็นไหมหรือว่าติดกระเป๋าก็ได้อย่างนี้ ก็จะแบบเป็นตัวเดียวในโลกของเราเลยนะคะ ก็ถือว่าเจ๋งมาก ที่เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเรามาดูแบบถ้าแบบ made in USA อะไรเงี้ยก็จะแบบราคาแพง แต่ก็อย่างว่าเนอะเป็นรีวายอะแล้วก็ <laughs> ก็ต้องก็ต้องมีนะห้าศูนย์หนึ่งโหป้ายแดงนี้ เมื่อก่อนจะแบบคิดมากพอ อันนี้ร้อยแปด ร้อยแปดก็ประมาณสามพันกว่าบาทเนาะบ้านเราค่ะ ก็จะมีแบบทั้งเสื้อยีนแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย รัฐนี้ก็จะแบบหนาวตลอดอะมีความเย็นตลอดนะคะ แล้วก็จะแบบครึ้มๆหน่อย แล้วก็ที่เราเห็นนี้ก็เป็น tram นะคะ ยังมี tram อยู่ อันนี้ก็จะเป็นรถรางนะคะก็ที่เราเห็นถนนก็จะเป็นถนนแบบ เป็นหุบเขาอะแล้วเขาก็นั่งรถรางกัน อันนี้ก็จะเป็นสถานีต้นทาง ก็ที่เนี่ยนะคะก็คือ AlamoSquare ที่มันดังเนี่ยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันก็คืออ่า Painted Lady ก็คือแบบว่าบ้านของคุณผู้หญิงที่แต่งแต้มสีทาสีแหละเออแล้วก็ที่มันดังเนี่ยนะคะ เพราะว่าใครที่เกิดในยุค เก้าสิบ เนี่ย ก็จะเกิดทันแล้วก็ได้ดูทีวีโชว์ชื่อว่า Full House นะคะ
Happened to predictability? The milkman, the paperboy, evening T V. Did I get delivered?
ซึ่งข้างหลังของบ้านอันนี้นะคะ ก็จะเป็น park นั่นเอง ก็จะนั่งบน hill อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมฝรั่งเขาก็ชอบอาบแดด เพราะว่าแบบว่ามีแดดเงี้ย อากาศดีๆนี่วันนี้ถือว่าอากาศดีมากนะคะ แล้วก็จะมานั่งพักผ่อนกัน ที่เพื่อนๆมองไปไกลๆตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นวิว เพราะว่านี้เราอยู่เหมือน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 เป็นทิวเขาเนาะสวยมากนะคะ
Hast du irgendwelche Pläne, Tim?
Apple นั่นเองค่ะเย้เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในสาวก Apple นะคะ ดูดีทันสมัยมากตามสไตล์ Apple นะคะก็อากาศดีมากด้วยนะคะ นั่นก็คือ Facebook นั่นเองค่ะ นี่ก็คือจักรยานนะคะ ที่จะไปขี่ไปรอบๆ campus ถ้าไม่มีใครตอบอะไรไม่ได้ก็ให้ถาม Google สิ คือจะบอกว่าใหญ่มาก เป็นแบบเป็นเมืองเลยอะ่ะเพราะมันใหญ่มากๆเลยค่ะ